สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หนังสือเปลี่ยนชีวิต เคยรู้สึกไหมครับ ว่าทั้งวันเราทำงานแทบไม่หยุด แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ไปไหนเลย วันนี้ผมจะชวนคุณรู้จักตาราง สี่ ช่อง จากหนังสือคลาสสิก The Seven Habits of Highly Effective People มันช่วยให้เรารู้ว่า งานแต่ละอย่างมีค่าไม่เท่ากัน ช่องที่ หนึ่ง เร่งด่วนบวกสำคัญ งานด่วนที่ต้องจัดการทันที เช่น วิกฤต ปัญหาเฉียบพลัน ใช้พลังเยอะ แต่บางทีก็เลี่ยงไม่ได้ ช่องที่ สอง ไม่เร่งด่วน บวกสำคัญ งานที่ไม่มีใครมาจี้ แต่เปลี่ยนชีวิตได้ เช่น วางแผน เรียนรู้ พัฒนาตัวเอง คนสำเร็จใช้เวลาช่องนี้มากที่สุด ช่องที่ สาม เร่งด่วน บวกไม่สำคัญ งานด่วนของคนอื่น อีเมล โทรศัพท์ ประชุมด่วนที่ไม่เกี่ยว ถ้าไม่ระวังจะหมดวันไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ช่องที่ สี่ ไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญ สารพัดตัวดูดเวลา เช่น ไถมือถือ ดูซีรีส์ไม่หยุด ไม่ผิดครับ แต่ต้องรู้ตัวว่าเรากำลังพัก ถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิต ให้เริ่มจากเพิ่มเวลาในช่องที่ สอง แล้วคุณจะรู้ว่าการใช้เวลาอย่างมีคุณภาพสำคัญกว่าแค่ยุ่งให้สุด กดติดตามไว้แล้วพบกันตอนหน้ากับหนังสือดีๆ ที่อาจเปลี่ยนคุณได้อีกครั้ง